เฮ็ดหยัง
อืม
<laughs> โอ้ลุยงานอะไรติมื้อนี้
อืม
เบ้าเว้ยพู้น อุปกรณ์พร้อม เอาเด้อ FC สนับสนุน TACHUEN BUNTHEINGTHUNG เป็นกำลังใจช่อง TACHUEN BUNTHEINGTHUNG
อืม
ด้วยการสั่งไม้กวาดทางมะพร้าว เริ่มต้นที่ 35 บาท จนถึง 80 บาท ตามขนาดความยาว มื้อหนึ่งเฮ็ดได้จักด้ามจักไม้พ่อ
หาไม่
รับออเดอร์แค่วันละ5ไม้ว่าซั่น <laughs> นอกจากไม้กวาดแล้ว <coughs> เฮ็ดหยังอีก มีหยังอีกแหน่ ผลิตภัณฑ์
คนวัย80 กว่าปีมีอย่างเดียวเท่านี้ล่ะ
<laughs> แก้เหงาติ
อืม
เอา ลุยลุยลุย